大家好，我叫王如意，我在设计红街大学沙ธิ学校学习4年级的学生。今天我来介绍วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับเกม Call of Duty นะครับ นี่นะครับจะเป็นโลโก้ของเกมนะครับ จะหน้าตาแบบนี้ครับ เราจะไปทำการรู้จักจากคำศัพท์คำแรกเลยนะครับ ไปกันเลยครับคำแรกนะครับคำแรกก็จะเป็นโดรนจู่โจมนะครับ คุณสมบัติคือเมื่อเรามีคะแนนสะสมพอที่จะซื้อสิ่งนี้ได้ปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเหมือนปาไปครับ สมมติว่าเราปาไม่โดนใช่ไหมครับ มันก็จะแบบโดนลำนี้ก็จะทำการหันหัวไปที่ศัตรูแล้วก็ทำการโจมตีไปชนทำให้ศัตรูคนนั้นเสียชีวิตนะครับนี่คือคุณสมบัตินะครับ ซึ่งโดรนในภาษาจีนนะครับ พูดว่าอูเหรินจีนะครับ ต่อไปเลยนะครับคำศัพท์ต่อไปครับ อันต่อไปนะครับ จะเป็นเหมือนแบบเครื่องบินครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับมีหน้าที่ทำการปิดอันครับปิดแผนที่ครับ ของศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้ว่าตำแหน่งของเราอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้นะครับจะทำให้เราไม่รู้สมมติว่าศัตรูใช้ลำนี้นะครับ ใช้สิ่งนี้จะทำให้เราไม่รู้ครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องสังเกตดีๆเอาครับว่าศัตรูตรงไหนกันเอง เพราะว่าปกติเวลาเราเริ่มเล่นครับ มันจะแบบไม่ได้มี minimap ซึ่งบอกอยู่ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ แต่ตัวนี้จะปิดวิทยุสื่อสารปิดทุกอย่างครับ ซึ่งจะทำให้อะไรไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ ก็คือต้องสู้รบแบบหวาดระแวงคืออาจจะมาด้านหลังได้ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนเป็นเครื่องบินครับ ก็จะเป็นเครื่องบินปกตินะครับ ก็คือไฟจีครับ เป็นเครื่องบินปกติที่จะทำหน้าที่แบบนะครับ อันต่อไปครับจะเป็นเครื่องบินรบครับ จะเป็นเครื่องบินเจ็ตนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับจะสามารถยิงปืนกลผ่านตรงนี้ได้ แล้วก็จะยิงพวกจรวดผ่านตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์อยู่นะครับตรงนี้ครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเวลาเราเรียกมาใช่ไหมครับ มันก็จะทำการจู่โจมเลยครับ ในการปล่อยจรวดตรงนี้ แล้วก็ยิงปืนกลนะครับ ซึ่งคำศัพท์ในภาษาจีนนะครับ พูดว่าเพิ่นฉีชื่อเฟยจีนะครับไปครับเราไปดูคำศัพท์คำต่อไปเลยนะครับคำต่อไปครับคือเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถโจมตีได้ครับ ในภาษาจีนพูดว่าจือเชิงจีนะครับ เราจะไปดูคำต่อไปเลยนะครับ คำต่อไปครับ จะเปรียบเสมือน เหมือนแบบเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราจะสามารถบังคับโจมตีผ่านตรงนี้ได้ครับ เราจะสามารถบังคับไปตรงนี้ยิงได้ครับ คือตรงนี้ครับมันจะหมุนขึ้นอย่างนี้ไปตรงนี้จะขึ้นไปตรงนี้ อันนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันครับ หลังจากนั้นก็จะใช้บังคับตรงนี้ครับ คนที่แบบเรียกมาจะสามารถบังคับยิงได้นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าบังคับได้นานอยู่ประมาณเกือบ 10 นาทีครับ หลังจากนั้นถ้าครบปุ๊บมันก็จะออกไปเองนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรสามารถโจมตีให้พังได้นะครับ ตรงนี้ครับ ถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ซึ่งในภาษาจีนจะเหมือนเครื่องบินรบครับซึ่งพูดว่า จ้านจีนะครับ ดูคำต่อไปเลยนะครับ คำต่อไปนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับเครื่องบินเจ็ตครับ คือสามารถโจมตีผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าลำมันจะแบบเล็กกว่านะครับ ก็คือเครื่องบินรบเหมือนกันครับ ก็จะเป็นจ้านจีเหมือนกันนะครับ คำต่อไปครับจะเป็นโดรนครับ โดรนจะมีอยู่2แบบครับ ตัวนี้ครับจะมีหน้าที่แบตบังคับได้ครับ ตัวนี้คือจะสามารถบังคับได้ แล้วก็โจมตีได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะสามารถแบบไม่สามารถบังคับได้ แต่คือมันจะสามารถโจมตีเองได้แบบอัตโนมัตินะครับ มาดูคำศัพท์อันต่อไปเลยนะครับ จะเป็นหมวดหมู่แบบรถนะครับ พวกยานพาหนะทางบกนะครับ ขั้นแรกครับ จะเป็นรถนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนรถขนส่งสินค้าประมาณนั้นนะครับคำนี้ครับในภาษาจีนอ่านว่าฮั่วยิ่งขาเชอนะครับ มันคือรถขนส่งสินค้านะครับ จะไปดูคำต่อไปกันเลยนะครับ คำต่อไปนะครับ จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ ถามว่าเฮลิคอปเตอร์กับ อันที่แล้วกับอันนี้แตกต่างกันยังไงเหรอครับ เฮลิคอปเตอร์อันที่แล้วนะครับ สามารถแบบบินได้ครับ แล้วคืออีกอย่างครับ คือมันมีปืนกลติด แล้วมันสามารถโจมตีเองได้โดยไร้คนขับ ซึ่งตัวนี้ครับจะต้องมีคนขับนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็จะสามารถมีผู้เล่น คือพูดง่ายคือสามารถ มีผู้โดยสารได้ถึง3คน แล้วก็คนขี่อีก1คน ก็จะนั่งตรงนี้1แล้วก็2 3อีกคนนึงจะอยู่ด้านนึงก็เป็นสีนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งในภาษาจีนก็พูดคล้ายๆกันครับ คือเหมือนกันเลยครับ ก็คือ จื้อเชิงจีนะครับ ดูคำต่อไปเลยนะครับคำต่อไปครับ จะเป็นสโนว์บอร์ดนะครับ ซึ่งในภาษาจีนพูดว่าต้านป้านฮวาย เซียนะครับ ซึ่งอันนี้ครับจะเปรียบเสมือนยานพาหนะที่บินได้นะครับ ซึ่งก็คือเราจะต้องเหยียบตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็บังคับไปตรงไหนก็ได้ครับ บินสูงสุดความสูงก็อยู่ที่ประมาณแบบเกือบ50 เซนนะครับ อันต่อไปครับจะเป็นคำว่ามอไซค์ครับ ในภาษาจีนพูดว่า摩托车ครับ สามารถนั่งได้แค่คนเดียวครับ อันนี้ครับความเร็วถือว่าเร็วมากครับ คำต่อไปเลยนะครับ ก็คือความเร็วเท่ากับรถคันนี้ครับ คำนี้ครับ ก็จะอันนั้นครับ ผู้โดยสาร2คนครับ ซึ่งอันนี้ครับจะคล้ายๆเหมือนมัวถั่วเชอร์ครับ ซึ่งคล้ายๆมอไซค์แต่มี4ล้อครับ คำต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นรถครับ รถแบบ4ล้อครับ นั่งผู้โดยสารถือ4คนกัปตัน1กับผู้โดยสาร3คนนะครับ ในภาษาจีนอ่านว่าเชอนะครับ มาดูคำต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ครับ ในภาษาจีนอ่านว่าควายถิงนะครับ ซึ่งเป็นสปีดโบ๊ทครับ ซึ่งผู้โดยสาร3คนแล้วก็อันนั้นครับ กัปตันอีก1นะครับ ซึ่งเรือลำนี้ไวมากครับ เวลาอยู่ในน้ำครับ ก็รูปทรงหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับไปดูคำต่อไปเลยนะครับ คำต่อไปครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่แบบโหดร้ายมากครับ damage ถือว่าอยู่สูงมากครับ อันนี้ครับจะเป็นแบบรถถังครับ ซึ่งในภาษาจีนอ่านว่า ฐานเคอนะครับ ซึ่งจะมีปืนกลติดอยู่ตรงนี้อันหนึ่งครับ แล้วก็จะสามารถยิงปืนยิงได้นะครับ ซึ่งกระสุนของมันจะเปรียบเหมือนกระสุน RPG อะครับ ซึ่งมีผู้โดยสารอยู่แค่1คนกับกัปตัน1คน กัปตันจะมีหน้าที่ยิงตรงกระสุนตรงนี้ครับ ส่วนอีกคนนึงก็มีหน้าที่ยิงปืนกลตรงนี้นะครับ ก็จะนั่งแค่2คน คำต่อไปนะครับ คือคำว่าเชอครับ ซึ่งอันนี้ครับจะเป็นรถที่มีผู้โดยสาร3คน อันนี้คือคนที่1แล้วก็คนที่2 คนที่3จะอยู่ข้างบนครับ ซึ่งมีหน้าที่ยิงปืนกลตรงนี้ครับ ซึ่งรถคันนี้ก็น่าจะตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ตรงยานพาหนะนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ ขอลากันแค่นี้นะครับ เสียเสีย